สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายอลงกรณ์ พลบุตรประธานสถาบัน FKII Thailand เปิดเผยว่า หลังเป็นประธานเปิดงาน ได้มีการเสวนาฟอรัมขจัดคอร์รัปชันเพื่อประเทศไทยใสสะอาดกับโครงการใยแมงมุม ระบุว่าเวทีสัมมนาครั้งนี้เห็นด้วยกับโครงการใยแมงมุมซึ่งเป็นแนวทางใหม่ในยุคดิจิตอลนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ป้องกันและปราบปรามการคอร์รัปชันโดยประชาชนจะมีบทบาทสำคัญและมีส่วนร่วมโดยตรงในการขจัดทุจริตพร้อมกับการขยายเครือข่ายใยแมงมุมในเชิงโครงสร้างและระบบไปทั่วประเทศรวมทั้งเชื่อมโยงความร่วมมือในการขจัดทุจริตกับองค์กรต่างๆซึ่งดร.มานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยและพลเอกดร.กิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ เลขาธิการภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติและดร.เอกชัยเหลืองสะอาดนายกสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยยินดีร่วมมืออย่างเต็มที่ ที่ประชุมห่วงใยประเด็นข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึงความปลอดภัยของผู้แจ้งเบาะแสและประเด็นการกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดีหรือคู่แข่งที่อาจมีโอกาสเกิดขึ้นได้จึงให้คณะทำงานนำข้อสังเกตไปปรับปรุงแพลตฟอร์ม Spiderweb โดยพิจารณาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รวมทั้งแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ให้แล้วเสร็จเร็วที่สุดขอชื่นชมสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติโดยเฉพาะดร.วสันต์ ภัทรอธิคมผู้ช่วยผู้อำนวยการสวทช.และทีมงานผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานภาครัฐกว่า 15,000 หน่วยงานเพื่อให้เกิดความโปร่งใสธรรมาภิบาลและระบบคุณธรรมในการบริหารจัดการภาครัฐการใช้ดิจิตอลเทคโนโลยีที่เรียกว่า Corruption Tech เป็นเสมือนแนวรบสุดท้ายในสงครามปราบคอร์รัปชันเพราะการปราบแบบอนาล็อกสู้ทุจริตไม่ได้ปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหามาทุกยุคทุกสมัยเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของทุกคนที่จะช่วยกันขจัดคอร์รัปชันในแผ่นดินไทย สำหรับงาน FKII National Dialogue Forum 2025 วาระประเทศไทย 2568 ขจัดคอร์รัปชันเพื่อประเทศไทยใสสะอาดกับโครงการใยแมงมุม มีวิทยากรได้แก่นายอลงกรณ์ พลบุตรประธานสถาบัน FKII Thailand บรรยายหัวข้อบทบาทของ FKII Thailand สร้างเครือข่ายใยแมงมุมขจัดคอร์รัปชัน ดร.วสันต์ ภัทรอธิคมผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.และผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ดร.มานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย พลเอกดร.กิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐเลขาธิการภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติและนายชัยดิษฐ์ หูตานุวัชระประธานสถาบันทิวาเสวนาระดมความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้าร่วมงาน